สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า HONDA CB หนึ่งพัน RS นะครับ คันนี้ครับเป็นรถจดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตรแท้ เป็นรถใช้มือเดียวครับ สภาพสวยเหมือนใหม่ ป้ายแดงจะสวยแค่ไหน เลขไมล์แท้ไหม มาชมเลยครับ มาแล้วครับ เรามี ซี บี หนึ่งพัน RS มีให้เลือกจำนวนมากครับ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับนะครับหน้าปัดเดินไมล์ครับ ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานสามารถได้ใช้ได้แบบครบทุกฟังก์ชันแน่นอน กุญแจชิปครบ สอง ดอกครับ หัวโช้คเดิมสวยครับ ไม่มีรอยขันรอยสวิตแผงคอบนเดิม ตุ๊กตาแฮนด์เดิมครับ ฝาปิดรูน็อตครบ แฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมนะฮะ ประกับไฟฟ้าเดิมตัวหนังสือไม่มีตารางปลอกแฮนด์เดิม ตุ้มไปแฮนด์เดิมครับ มือคลัตช์รวมถึงมือเบรกครับ เป็นของเดิมเป็นแบบก้านเหรียญปรับระดับได้นะฮะ กระปุกน้ำมันเบรกนะครับ ไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนทั้งสองฝั่งนะครับ ประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีละลาง ชุดสีถังเดิมสติ๊กเกอร์เดิมครับ ฝาถังไม่มีรอยเลยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะครับ ไม่มีบุบระลักยิ้มกันลื่นด้านข้างกันรอยด้านข้างมีมาให้ด้วยเบาะนั่งนะครับ เป็นหนังเดิมติดรถจากศูนย์ไม่มีขาดไม่มีรูนะฮะด้านหน้าครับ ถ้วยไม้สวยครับ ไม่มีรอยล้มแปะแตกร้าวแน่นอนครับ โคมไฟหน้าครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับ ไม่มีรอยแตกร้าวลายงาเช่นเดียวกันนะครับ แกนโช้คสวยไม่มีตามดรั่วซึมนะฮะบังโคลนหน้าเดิมเป็นสีเดิมครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางหน้าหลังเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์นี่คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตรแท้ขอบล้อด้านหน้าครับ ไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้า หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตรแท้เป็นแค่รอยแบบนี้ครับดูนะฮะมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับกระบอกโช้คสวยครับ ไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์ถึงคาลิปเปอร์ด้านหน้าด้วยนะครับคันนี้มาพร้อมกับการ์ดออยด้านหน้าด้วยนะครับคอท่อสวยครับเห็นไหมครับขาวใสไม่มีบุบกระแทกและด้านกันด้านด้านหน้าและด้านข้างเลยนะครับขออภัยครับนี่ครับคันนี้มาพร้อมกับชุด crash bar ด้านข้างแต่งไฟสปอตไลท์คู่หน้าอีกหนึ่งคู่นะฮะเป็นของแต่งนะครับฝาวาล์วเดิมครับแลกเกอร์เดิมไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมนะครับกาวคีบเครื่องเต็มไม่มีแตกหักแตกร้าวนะครับแข้งเครื่องเดิมครับไม่เคยล้มแปะนะครับไม่เคยจอดล้มล้มแปะไม่มีครับแลกเกอร์เดิมนะฮะพักเท้าฝั่งขวายางเต็มครับขาเบรกหลังไม่คดไม่งอนะฮะคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมมาฟังเสียงท่อคันนี้กันครับ สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานี่กันตาได้เป็นไง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดีครับไม่มีสะดุดเลยครับผม สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างโช้คหลังนะครับจากโชว่าครับเป็นตัวท็อปเลยนะฮะตอนนี้ครับจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับ นี่ครับล้อหลังครับเป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์เช่นเดียวกันครับบังโคลนหลังเดิมครับไฟเลี้ยวคู่หลังเดิมไฟท้ายเดิมเป็นแบบ Full แอล อี ดี ครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดทั้งสิ้นแน่นอนรถคันนี้มาจากจังหวัดเพชรบุรีเรารับซื้อทั่วประเทศครับ ฝั่งซ้ายฮะท่อเตอร์เดิมๆติดรถจากศูนย์นะครับท่อฝั่งซ้ายสวยครับนี่ฮะไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างนะครับ สวิงอาร์มสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะฮะนี่เห็นไหมครับพักเท้าฝั่งซ้ายครับยางเต็มเซ็นเซอร์นะครับไม่มีแตกหักแตกร้าวคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับ crash bar ฝั่งซ้ายสวยครับแคนเครื่องฝั่งซ้ายครับแลกเกอร์เดิมไม่มีเก็บงานปัดเงานะฮะฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมนะครับกาวคลิปเครื่องเต็มทุกบรรทัดแน่นอนครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายมาดูกัน แห้งๆใสๆครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีคอท่อสวยทุกเส้นเลยนี่นะฮะกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยสัมผัสด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับคันนี้พี่ตีเปิดราคาไว้อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีของเหลวทั้งคันก่อนส่งมอบฟรีค่าโอนะครับเงินสดลดได้อีกรับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นด้วยคุณอยากเปลี่ยนแนวนะครับอยากอัพ ซี ซี มาเลยครับรุ่นนี้ขี่ดีมากๆนะครับเป็นรถทรง Naked Touring นะครับที่ขี่ดีจริงๆและคลาสสิกมากๆถ้าคุณกำลังมองหาอยู่นะรีบมาครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ